ยัง
พี่ขยายให้หนูหน่อยดิ ซูมหน่อย
พอไหม
นานพอ
มาแล้ว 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 ถ่ายรูปอยู่ เธอไปเธอไป ติดเสา
อ๋อขอบคุณครับคุณยายเดี๋ยววันศุกร์เจอกันครับ เชิญชวนพี่น้องชาวอุดรให้กลับมา เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับตอนที่22น้องอยู่อุดรเขาเลือกตั้งวันที่ 24 กุมภาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ถ้าใครที่อยู่อุดรอยู่แล้วตอนนี้ลองดูเพื่อนดีๆได้เลยครับว่าต้องไปพื้นที่ที่ไหนให้วัน เชิญชวนคนมาครับมาติดกับพวกเราในการอนาคตของพวกเราไปเลือกตั้งกันเยอะๆใครที่ไม่ได้เป็นคนอุดรแล้วมีเพื่อนคนอุดรก็ช่วยกันบอกเพื่อนคนแถวบ้านถ้าใครสามารถที่จะชิฟงานกันได้ เพื่อที่ให้เราทำงานวันที่ 24 และให้เพื่อนสามารถ ลงเลือกตั้งได้ก็ช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ครบไหม โอเคจ้ะ
หนึ่งสอง
ขอบคุณทุกคนครับ โอเคครับ
อันนี้กล้องไหนบอกคุณ
สวัสดีพี่ ครับ
พี่ทิมคะ อันนี้เป็น
มาเป็นกำลังใจ
สุราชุมชนนะคะ
อ๋อจริงแล้วเหรอครับโอเคภูมิ
ค่ะของชัยภูมิใช่ค่ะ
รู้จัก
พี่ทิมรบกวนช่วยพูดใครไม่ส้มฉันส้ม
<laughs> ใครไม่ส้มผมส้มครับไม่เอาไม่เอาขอไม่
เอาใหม่ไหม
ใครไม่ส้มค่อยส้มเด้อ
พี่พิมพ์ เอ้ย